Episode ที่ 2 Stealing the Diamond ขโมยเพชรงั้นเหรอ
As the mayor,
ในฐานะนายกฉันขอประกาศไว้ที่นี่ว่า
I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit
นิทรรศการโบราณคดีตูนิเซียน เปิดแล้ว
open.
ทีวี12ด้วย เฮนรี่ตาลุกวาวเลย รู้เลยนะว่าไปทำอะไรอ่ะ ใช่ครับ เขาจะกดเงินไปดูนิทรรศการ เฮนรี่ของเราไม่รอช้าเรื่องขโมยงั้นเหรอขอให้บอกอุ้ย มีให้เลือก2ทาง บุกเข้าไปเลยหรือว่าแอบย่องเข้าไป เป็นเราเป็นโจรเราก็ต้องสาย stealth ไปก่อนลอง stealth ก่อน stealth แตกค่อยบุกทีหลัง โอเค โอ้ยของ6อย่างแล้วลูกศรนี่คืออะไรวะ กระโดด anti gravity cap teleporter อันนี้กูยังเชื่อใจมันได้ปะวะ ลองจาก basic ก่อน basic เท่านั้นที่อยู่รอด เอาไหมครับ เอา
Yeah, so apparently there's something in that cake, and
ไม่ครับ มันมีบางอย่างอยู่ใน เค้กน่ะ
he used it to escape.
แล้วเขาใช้มัน เพื่อหลบหนีแล้วฉันก็โดนไล่
And then I got fired.
ออก
Pretty lame, huh?
ฟังดูงี่เง่าใช่ ไหม
Yeah, I don't really like this vibe.
เอานี่ตำรวจคนเดียวกับที่ในคุกทะเลทรายเหรอเนี่ย
Please, shut up.
โดนไล่ออกก็เลยไปเป็นยามพิพิธภัณฑ์แทน
Oh. Trying to have a conversation.
อุ้ยให้เลือกของ อุ้ยมีเวลาด้วยป่ะ
I mean,
Bomb
partners, so
plane ปรึนส์ ต้องเจ็บ อ้าว <laughs> ดูหน้า <laughs> ดูหน้า ปืนมันใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อ ขอโทษครับผม ขอโทษครับ นึกว่ามันใช้ได้ มันเป็นพิพิธภัณฑ์ดิเหรอ มันจะไปมีลูกปืนได้ไงอ่ะ
Trying to have a conversation.
งั้นต้องใช้อะไร เครื่องบินเหรอ เครื่องบินไปทำอะไร อุ้ย อ้าว แล้วเครื่องบิน ใช้ได้ไงวะ
I learned some.
เอาจริงนะเพื่อน มึงควรลาออก อุ้ย เฮ็ดอยู่นู่น รีโทรูม พุ่งไปน่าจะอันตราย เรา ควรจะอ้อมไป นี่ไม่เห็นเนียน เนียนกริบ นั่นไง เพชรที่ฉันไฟ อุ้ย มีการ์ดด้วย2คนยืนทำไมตรงนั้นวะ เอเลี่ยน มึงไปสรรหาของมาจากไหนกูถามคินี่เฮลลี่ มึงเอาของมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โปเกมอน มีโปเกมอนด้วยเหรอไหนไหนไหนเอาลองดิ <laughs> ตืดตืด ตืดตืด ตืดยามการดึกจิมและโจต้องการต่อสู้กับคุณ ยามการดึกเรียกโจออกมา ไปเลยจิกกะปู อ่ะนั่นนั่นอ่ะ อ่ะอ่ะ เออเอออ่ะ อ่ะ จอฟ้าเกมพังเลย พังด้วย เลยไอ้พวกนี้ก็พังด้วยอย่างเจ๋งอะไรวะเนี่ย ลองใหม่บอลไม่ได้ มาริโออ่ะ เออตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เออเนี่ย ยิง อุ้ย ยิงไปเข้าด้วย โคตรโหด โคตรอันตราย แล้วไข่ไดโนเสาร์มันฟักได้ไงวะ โอ้ยปืนใหญ่ เออไม่มีใครเออ อุ้ย ตุรุดตุรุดตุรุด ตอนนี้สถานการณ์ปั่นป่วนมาก พิพิธภัณฑ์กำลังล่มสลายณที่แห่งหนึ่งในตะวันตกเฉียงใต้ศูนย์ควบคุมความโกลาหล What ที่ไหนเนี่ยอะไรวะเนี่ย
Sir?
ท่านครับ
You might want to come look at this.
ผมว่าท่านน่าจะมาดูสิ่งนี้นะครับ
I'm getting chaos readings at 10.6.
ผมได้รับความ รายงานโกลาหลที่ระดับ 10.6 มันมาจากพิพิธภัณฑ์ครับ
It's coming from the museum. My God.
คุณพระ
It's over 9.
นั่นมากกว่า9อีกเหรอ
Yeah.
ใช่ครับ
I'm leaving this decision up to you, Corporal.
ฉันขอมอบการ ตัดสินใจนี้ให้นายนะสิบตรี
Just hit one of those buttons to deal with this
แค่กดสัก ปุ่ม หนึ่งเพื่อรับมือกับสถานการณ์อันตึงเครียด
pressing situation.
ใครดูทีวีน่ะกลับไปทำการซะ
Who's watching TV? Get back to work.
เอ้าแล้วที่กูตัดสินใจเองเฉย อันนี้อะไร อ๋อให้เราเลือกเหรอ อีแต่ละอันมันคืออะไรวะเปอร์เซ็นต์ศูนย์นี่คืออะไรวะคืออะไรวะ นิวเคลียร์ยานอวกาศเฟือง อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ เครื่องคิดเลข 1 133 1001 337 หาร 0หาร <laughs> วู้ ขอโทษนะฉันเพิ่งกลับมาจากห้องน้ำน่ะอ้าวทุกคนหายไปไหนแล้ว หารศูนย์อ๋อก็คือ หารศูนย์มันหารไม่ได้มันแบบมันไม่มีแบบหลักการก็คือหารปุ๊บไปอยู่ต่างโลกเลยต่างมิติเพราะมันหารมันหาคำตอบไม่ได้ ดาวเทียมอะ ดาว <laughs> เทียมหน้าตาหวานมาก ว้าว อะไรเนี่ยใครเป็นคนทำดาวเทียม มึงบอกกูมาดาวเทียมนั้นเป็นของใครใครเป็นเจ้าของกูว่านิวเคลียร์มันรุนแรงไปอ่ะงั้นเอาอ่ะ อันนี้การฟันเฟืองคืออะไรไม่รู้ งอนงอนอุ้ย หุ่นยนต์ หุ่นยนต์มาทำอะไรอ่ะ โอ้พังหลังคา อ๋อไอ้ฟันเฟืองคือหุ่นยนต์มันหมายถึงหุ่นยนต์เหรอ โอ้ไม่นะ เฮนรี่เราต้องหนี ไม่งั้นเราจะไม่รอดทิ้งเพชรไปก่อนเฮนรี่ รักษาตัวรอดเป็นยอดดี เอ้ยเรียกมาแล้ว มันส่งมาช่วยหรือว่ามันมาสร้างไปพิบัติวะกูถามแค่นี้ เออโอ้ ระเบิดตุ้มตามตุ้มป้ามพิพิธภัณฑ์โอ้โห มันเมืองอะไรทำไมมันมีระบบอะไรอย่างงี้ด้วยวะ โอเคน่าจะรอดเฮนรี่โอเคอ่ะ แล้วเพชรมาจากไหน แล้วผ่านเฉย just plain epic ยิ่งใหญ่แบบเรียบง่าย โอ้ ชายหนุ่มผู้มากับดวง ขนาดนั้นอุ้ยมี ending อีก3อันอีกแล้ว3อัน ปะมาเริ่มจากอันแรกกันแล้วกันนะครับวันนี้อันนี้น่าจะเป็น ลูกศรนะที่จะหมายถึงทางขึ้นไปข้างบนแล้วก็อันนี้เป็นแบบทางเจาะไปด้านข้างเดี๋ยวลองไปดูด้านบนว่าด้านบนมันมีอะไรได้บ้าง ลองกระโดดขึ้นไปดิ ตุงตุ๊กตุงตุ๊กตุงตุ๊ก ไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ อินเอา อ่ะ มันล้อเกมอะไรสักอย่างแน่เลยเมื่อกี้มันมี two point deduct ด้วยโดนลบ2แต้มล้อเกมอะไรสักอย่างโอ้เกมนี้แม่งล้อเกมอื่นเยอะเนี่ย anti gravity cap หมวกต้านแรงโน้มถ่วง กูว่าอันนี้ไม่รอดได้เลยลอย กู ว่าแล้วกูว่าแล้ว คุณนี่โชคดีนะเนี่ยฉันอยากไปอวกาศมาตั้งนานแล้ว เขาอธิบายแม่งอย่างปั่นกูว่าแล้วมันคือตรงแบบนี้ต้องมีอะไรสักอย่างได้เลยอ่ะมันเหลืออันเดียวเลยเพื่อน teleporter มึงเคยหักหลังกูมาก่อน เขามึงอย่านะ เออ ที่ไหน อุ้ย อุ้ยแล้วได้เฉย โอ้เกมนี้แม่ง สองแง่สามง่าม โอ้สี่อย่าง เหรียญ tranquilizer ต่อยเลยเหรอวิยา invisible I am invisibility I am invisible นี่เห็นไหมครับหายตัวไม่เคยเห็นเลย อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะเจ้าหาได้ไม่เจออ๋อ หายตัวจริงๆหายแบบหายตัวหายตัวจนเกมไม่รู้ว่ากูอยู่ไหนต่อยเหรอเราสามารถทำได้ไหม
Falcon Punch!
ปืน ปืน อ๋อ โอ้ <laughs> เออ เฮลี่หน้าเออเลยคืออะไรมันยิงไปโดนช่องลมแล้วมันช่องลมมันย้อนกลับมาหาตัวเราเหรอแม่งเยี่ยมมากมันเหลืออันเดียวแล้วเพื่อนเหรียญเพนี
Oh, look, a penny.
อุ้ยโอ้โหทีงี้มึงไวเชียวนะเฮลี่มึงไวมาก มีเลือก3แบบโยนตัวลงไป ใช้เกี่ยวลงไปกับ wormhole rifle เหรอโอ้โห wormhole มึงไปหาสรรหาของพวกนี้มาจากไหนดิไหน ลองสิปืนหลุมดำเนี่ย ดูดเพชรมาอ่ะ เพชรหนักเกิน <laughs> แล้วมึงจะเปิดช่องให้มันตรงกันทำไมวะเฮนรี่ กูว่าอันนี้แหละสายลับเขาชอบใช้กันในหนัง นี่โรยตัวไปตึงตึงก็แค่เนี้ย laser cutter hammer เลยเหรอ ถ้าเป็นชักคอเนี่ยมันจะเสียงดังหรือเปล่างั้นเราเป็น เลเซอร์แล้วกันเนาะ แต่ นี่นายโดนตัดเหรอทำไมนายไม่มีเลือดเลยล่ะ อ่ะมันเหลือแค่คอละ ปองฮะ กระแก้วกระจกมึงบางขนาดนี้เลยเหรอ โหแล้วได้มาเฉย จังหวะนี้มียามอีก2คนเราจะไปทางไหนดี cannon ชีส plank ชีสนี่อะไรเพิ่มพลังเหรอ เอออ้ำ เพื่อ cannon เหรอใช้ความรุนแรงเหรอไหนเออไปอ่ะเอาชิบหายละเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเฮลี่เร็วๆเข้าไปเข้าไปเข้า ติดประตูด้วย ยามงง อย่าว่าแต่ยามเลยกูก็งงมันเหลือแค่อันเดียวแล้วล่ะเพื่อน ไม้กระดานโง
And after that, they just up and arrested him.
่ๆที่ใช้ได้เฉย
Whoa, really? Yeah.
ยามไม่เห็นได้ยังไง โอ้มีข้างนอกมียามอีกคนนึง ไหนดูดิ หักคอใช้เพชรใช้ปืน กับกระโดด หักคอ
What?
อ้าว ปลดล็อก achievement ด้วยอ๋อฉันบอกนายแล้วว่าให้ระวังเรื่องบันไดด้วยมึงบอกกูตอนไหนเดียวว่าให้ระวังบันไดใช้เพชรเหรอเรามีเพชรอะเพชรเห็นเพชรแทงนะคะอ่ะ เพชรโอ้โห เถื่อนยัด เอาเพชรโอ้โห ยามหัวบุบเลย แรง unseen burglar โอ้โห โจรที่ไม่มีใครเห็น รวยเลย เอาเพชรไปขายรวยแล้วโอ้โห เออ ending 2/3เฮ้ยเนี่ยเรากลับมาหน้าแรกเนี่ยเราจำมันมี burst in อีกอันหนึ่งนี่ว่าเดี๋ยวลอง burst ดิ burst in บุกเข้าไปแบบซึ่งหน้านี่ มอไซค์พี่แรงมากท่อเต็ม speed พร้อมสะ ไม่ใช่มอไซค์เหรอ ขี่สกูตเตอร์ติดเทอร์โบเดี๋ยวอะไร kick rider kick เอ้านายเก็บยามได้คนเดียวอ้าวต้องเก็บ2คนด้วยเหรอคนเดียวไม่ได้เหรอ อ่ะแรม นี่ได้ปะวะโอ้ยได้เฉยเอาว่ะบุกทะลวงเข้ามาอย่างหล่อที่เลยท่อ
Whoa.
ยามงง
We got a breach headed
เรา มีผู้ฝ่าฝืนมุ่งหน้าไปยังโซนยุคกลาง รับทราบเตรียมพร้อมรับมือเปลี่ยน ไปครับอย่ารถเร็ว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 เกินเร็วเกินอะไรโล่โล่ โล่ไปอุ้ยแล้วได้เฉย อุ้ยได้บอก โอ้โห โอ้เดี๋ยวมันมีเวลาทุกอันเลยดีว่าเวลา
And after that, they just up and arrested him.
และ หลังจากนั้นพวกเขาก็ลุกขึ้นและจับเข้าไป โอ้จริงเหรอ
Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get another job.
ใช่ตอนนั้น ฉันก็เลยตัดสินใจ ว่าจะเปลี่ยนอาชีพ
I figured night guarding was much less dangerous than driving.
เป็น ยามกะกลางคืนเนี่ยน่าจะอันตรายน้อยกว่าขับรถอ่ะ <laughs> แงวไปเลยแงว แล้วออกไปเถอะโอ้โหเพชรเพชรโอ้โหเพชรไม่พังเหรอโอ้โหโอ้โหเพชร เพชรเดี๋ยว
Not sharp.
ไวโคตรไวเกินเอาไป เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มีอะไรนะนี่กี่ไม้กี่ไม้ กี่ไม้เออนี่หลบรอด
Wait.
รอดแต่ว่าเพชรไม่รอดเพชรไปไม่รอดแล้วไปเหลืออันเดียวแล้วหิน หิน นี่เนี่ยแก๊งปลาหิน เอ
No, Johnny!
อแก๊งปลาหินไม่นะจอนนี่เ
Officer down, repeat, officer down!
จ้าหน้าที่บาดเจ็บเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอันนี้มันเก็บจริงดิ GTA นี่หว่าก็ว่าทำไมมีดาวชิบหายเฮลี่ปืนปืนปืนเฮลี่ปืน บับเบิ้ลเดี๋ยวมึงไปหาของมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้แล้วยิงไม่เข้าด้วย อุ้ยเป็นถ้ำเออเฮลิคอปเตอร์ตามไปได้สวยครับเฮลี่ โอ้โหเฮลี่ชีวิตมึงไปทำบุญนะอย่างเงี้ยเป็นกูไปทำบุญนะ
Sir, place your hands where I can see them.
อุ้ยแย่ละโดนล้อมหยุดอย่าขยับยกมือขึ้น
If you do not comply, I will be forced to fire upon you.
อุ้ย มีเลือก
You leave me no choice, sir.
เพชร ครับ ครับอะ ระเบิดเลยฉันไม่คิดว่าคุณจะไปได้ไกลด้วยพิธีนั้นนะ
If you do not comply, I will be
กด bribe ตำรวจติดสินบนตำรวจ
Bribery is a federal offense, sir.
ติด สินบนมันเป็นความผิด โอ้ แปลกนะปกติมันต้องได้ผลสิตำรวจเมืองนี้มันซื่อสัตย์ไงซวยเลยกูมัน เหลืออันเดียวแล้ว
Place your hands where I can see them.
ล่ะงั้นอะ เพชรเอออุ้ย ลงไปไม่ตายตายปะเนี่ยโอ้ยสูงซะด้วย อุ้ยเราไม่ตายด้วยเฮนรี่มันเป็นตัวอะไรเนี่ย เอาแล้วผ่าน Intruder on a scooter ผู้บุกรุกบนสกูตเตอร์ เออ ผ่านแบบ บทจะผ่านมันก็ผ่านแบบงงๆนะ โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมโอเคละกันอะไรเอ่ยเพราะว่าเราก็เล่นมา3 EP ที่ prologue นี่มันเดี๋ยวก่อนนะ fail 3 แบบ 5 achievement อันนี้มันมีผ่านแค่อันเดียวใช่ไหม prologue เนี่ยโอเค อันต่อไปเป็น อ่านยังไงว่าอ่านยากชิบหาย infiltrating อันนี้ตัว I ไปเนี่ย infiltrating the airship episode ต่อไปเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากดู episode ต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูมากเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบพระคุณครับแล้วเจอกัน